เอาละครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำแกะสีรุ้ง
แล้วก็เราจะมาดูไอรอนแมน
<laughs> จะมาดูไอรอนแมนเลยตอนนี้เอาละครับก็ ครับแกะกันเลยนะฮะ วิธีง่ายนะฮะ ให้เราเอาแกะมาหนึ่งตัว แล้วก็ name tag แหละ แล้วก็เขาเรียกว่า เอาอันนี้มาฮะเนี่ยวะ เนี่ยนะ วางไว้เลยนะคะโอเค แล้วเราก็กดอะไรเงี้ยแล้วก็วางไว้ตรงนี้แล้วก็เขียนว่า เขียนชื่ออื่นไม่ได้นะฮะ JEB J เจ็บนะฮะเจ็บ แล้วก็ตะกี้เลยนะฮะ มันก็ได้ XP code 1มาฮะ ให้กดไปเลยนะ มันก็จะมีเสียงแปลกๆมา ให้คุณทิ้งของไปมั่งนะฮะถ้าเป็นโหมดอย่างนี้ โอเคทิ้งของไปละ แล้วก็ใช้ ไอตัวใช่ปะ เจ็บมานะฮะวางแกะไปเลยนะฮะแล้วก็ อีกแกะอันนี้นี่ฮะ เราสามารถลากมันเชือกนะฮะลากคอมันมาเลย มานี่ลูก นี่ มานี่เลย ดูดิ มานี่เลยลูกอู้มานี่เลย
ทำได้ไงวะ
ไงมา <laughs> ก็แบตจะหมดแล้ว ก็สวัสดีขอลาไปก่อนนะฮะ กลับไปลองทำดูถ้ามันได้ก็บอกผมแล้วกันนะ โอเค มาลูกมา อู้แกะลอยได้ อู้แกะลอยได้ว่ะเฮ้ย ดูสิ
เฮ้ยนิ้วขาด
เฮ้ยลอยได้เว้ยแกะลอยได้ลูกว้าว อู้แกะ ลงเลยลูกลูกจะตายหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังตายลูกซากของลูกนนช่างดีงานจริง
ดูดิ
เดี๋ยว
นิ้วไหล
พ่อจะฝังศพให้ลูกเองนะฮะ โอเค โอเค เอาละครับก็ช่วยลาเจ้าน้องแกะนะฮะสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ